สวัสดีครับดูดีการเกษตร เราจะมาดู เครื่องอัดเม็ดนะครับของเราทั้งหมดนะครับ จะมีด้วยกัน6รุ่นด้วยกันจะเป็นของยี่ห้อดีเวอร์ จะมีรุ่นท็อปรุ่นใหญ่นะครับ จะเป็นรุ่น DF 400นี่ฮะหน้าจาน เบลเลอร์เบล่านะครับ40เซนดูแขนครับ ส่วนลูกกิ้งนะฮะ ลูกกิ้งก็ โน่นครับใหญ่เบลเลอร์เบล่า เทียบกับมือคนนะครับถึงจะดูออกใหญ่ไม่ใหญ่นะฮะนี่เลย ใหญ่มากส่วนจานนะครับ ตามนั้นเลยครับ ส่วนต่อตัวต่อก็จะมียอยตรงนี้นะฮะมา ส่วนถัดมาก็จะเป็นรุ่น DF 300นะครับอันนี้กลวยครับ ดูกลวยนะฮะกลวยทางเข้าก็ โอ้โหเกือบ ครึ่งวานะครับแขนนึงอ่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็น DF 300นะครับ ก็ลูกกิ้งนะครับอยู่ที่4ลูกกิ้งเช่นกันแต่ว่าจะเล็กลง หน้ากว้างอยู่ที่30เซนนะครับหรือฟุตหนึ่ง12นิ้วประมาณนั้น นะครับส่วนถัดมา สองตัวนะครับใช้ไฟ380โวลต์นะครับ ส่วนรุ่นถัดมานะครับไล่ลงมา ก็จะเป็นรุ่น DF 260นะครับก็จะ3ลูกกิ้ง แต่หน้าป้อนก็อยู่ที่ ประมาณ เอา20เซนนะครับถ้าจำไม่ผิดลูกกิ้ง3ลูกกิ้งนะฮะ ส่วนถัดมา จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับของ ไฟ380โวลต์ไฟ380โวลต์ก็คือรุ่น210นะครับ จะมีตัวตรงตัวต่อนะครับอย่างนี้เลยนะฮะ ตัวเล็กนะครับส่วนถัดมาจะเป็นพวกไฟ220โวลต์นะครับ ไฟตามบ้านทั่วไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น15ตัวนี้150นะครับ DF 150ตัวนี้ก็จะเป็น DF 2125นะครับเป็นตัวเริ่มต้น ก็จะมีทั้งหมด6รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นไฟ220โวลต์ก็จะมี2รุ่น นะครับแล้วก็รุ่นไฟ380โวลต์ก็จะมี4รุ่นนะครับ DF 21210 DF 260 DF 300แล้วก็ DF 400ตัวท็อปนะครับท็อปสุด สุดท็อปนะครับรุ่นโปรก็ว่าได้นะครับนี่จาน ตัวนี้เป็น DF 300นะครับ เนี่ย30เซน เนี่ย สเปรย์นะครับเทียบสเปรย์ง่ายๆเลยนะฮะ น่า ใหญ่นะครับ30เซน ตัวนี้ก็อยู่ที่20เซนนะครับ เท่าหัวสเปรย์พอดี เพราะเท่าความยาวของ กล่องสเปรย์ของ กระป๋องสเปรย์นะครับ ตัวนี้เทียบกันเลยนะฮะ กระป๋องสเปรย์นี่เล็กเลยนะฮะ นี่ฮะเทียบ กระป๋องสเปรย์ เทียบเคียงกันนะฮะตัวนี้ DF 300เนี่ย ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่านะฮะ อัตราการผลิตเขาก็อยู่ที่600ถึง700นะครับตัวนั้น900ถึง1,200ตัวนี้ก็ลดลงมาหน่อยนะครับ DF 260ก็อยู่ที่400 600ตัวนี้ก็จะเป็น DF 210ก็อยู่ที่200ถึง400ครับตัวนี้ DF 150ก็จะอยู่ที่80ถึง100ตัวนั้นก็ อัตราการอัดนะครับก็อยู่ที่50ถึง80นะครับตัวเล็กสุด โอเคนะครับลูกค้าก็โทรสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่085 04ตัว641นะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ